หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า หิรัญม้วนแผ่นดิน สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆสหายนักหก ทุกๆท่านมาพบกับไก่เก้าฟ้าอีกแล้วครับ อยู่ในแอปประลองหมากรุกไทย ไทย chess Duel จับคู่มาเจอกับคุณประสิทธิ์นะครับ หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับ เรตติ้ง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด คะแนนเปิดเป็นม้าเทียมครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าฝังสูงไปแล้วนะครับ คู่ต่อสู้ก็ตีปีกมาทางด้าน ปีกซ้ายของเรานะครับ จังหวะนี้ก็คงต้องค้ำไว้หน่อยนะครับ มอนยันหลักนะครับ คู่ต่อสู้ทำท่าจะซ้อนเรือนะครับ <coughs> ไก่เก้าฟ้าเกมนี้ก็มาได้ม้าโยงขวาอีกแล้วครับครับกินมากินกลับไม่โกงครับในตำแหน่งนี้เอาเรือมาก็นำโคนขึ้นไปบล็อกนะครับ ป้องกันเรือนะครับ มากดก่อกวนเราทางด้าน ปีกซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้ไหลโคนมาแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็เอาเรือมาประกบคู่ไป คู่ต่อสู้นำเรือมา ระเบิด กิน กินกินโคนกิน เสียแท่น ยังไปต่อไม่ได้นะครับ ถ้างั้นก็ค้ำเบี้ยไปเลยก็ดีนะครับ เบี้ยทางด้านปีกขวานะครับ จบศึกนะครับ คู่ต่อสู้หมุนตัวมาเพื่อจะนำมาใช้งานนะครับ โอเค ถ้างั้นเราก็หมุนบ้างนะครับ จะนำโคนมายืนแทนขุนนะครับ ขยับขุนหนีออกไปครับ ก็เป็นช่วงสับเปลี่ยนนะครับ สับเปลี่ยน สับเปลี่ยนตำแหน่งตัวหมากนะครับ คู่ต่อสู้ขยับเรือมากดม้าก็ขยับโคนขึ้นไปผูกเบี้ย หมุนม้าเพื่อจะนำโคนขึ้นมาของสีขาวครับ จังหวะนี้ก็ระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับ ในรูปทรงนี้นะครับ ถ้าใครกินก่อนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็มีไอเดียนะครับนำขุนขยับเข้ามาอยู่ตากดนะครับ <coughs> เพื่อหลอกล่อให้คู่ต่อสู้นะครับอ่ะขยับเรือก่อนทีนึง ดูก่อนหมุนโคนกลับมาก็ถ้างั้นก็ขยับเรือกลับไป ซ้อนเรือไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าเราเรือกลับมาอย่างน้อย ม้าเขาบังเรือของสีขาวและเรืออีกหนึ่งลำนะครับ เราสามารถนำเรือไปต่อได้นะครับ เพื่อยึดครองเรือนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเรือตัวนี้ก็จะมากดดันด้านข้างนะครับทำให้เราเดินลำบากอ่ะเอามาครับ ตามแผนที่ตั้งไว้นะครับนำขุนมาอยู่ตากดนะครับ เพื่อเปิดช่องหน้าคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแล้วนะครับ กินแล้วก็เข้าแผนครับไปครับนำคนกินขึ้นไปคู่ต่อสู้กินเบี้ยอีกหนึ่งตัวเราใช้เบี้ยกินครับเพราะเบี้ยตัวนี้เป็นเบี้ย center นะครับ สามารถกันนะครับกันเม็ดของคู่ต่อสู้ขึ้นมานะครับ ใช้เบี้ยกินดีที่สุดครับ กินมากินกลับไม่โกงครับในตำแหน่งนี้นะครับคู่ต่อสู้หมุนโคนแน่นแน่ เพื่อให้เรือสองขุนก็ นะฮะหมด หมดแล้วนะครับก็ขยับครับนะครับ หมดหน้าที่ของขุนที่จะหลอกล่อครับขุนล่อเป้านะครับ คู่ต่อสู้หมุนม้าจะนำโคนขึ้นมา โอเคจังหวะนี้ ต่อเรือเลยไหม จะมีหมุนม้าก่อนครับ กับต่อเรือเลยต่อเรือเลยดีกว่าครับยึดครองเรือนะครับเดี๋ยวคู่ต่อสู้ตั้งหลักได้นะครับเราจะไม่ได้ต่อนะครับ คู่ต่อสู้หนีไม่ได้ครับก็กินกันครับ ดันโคนขึ้นมา ก็นำม้านำเรือไปก่อกวนครับ นำม้า นำเรือไปก่อกวนก่อนครับนั่นแน่ไม่ยอมให้เราอยู่ครับก็ จับจับจับม้าอีกนะ จับม้าข้างล่างอีกนะครับ ไปให้สุดนะครับ เมื่อกี้คู่ต่อสู้นำเรือมาก่อกวนด้านล่างด้านข้างบ้านเรานะครับทีนี้เราก็ก่อกวนนี่ครับเอาเรือมากดโคนมาผูก เอาให้เสียขบวนท่าไปเลยนะครับ ใช้คลองเรือให้เป็นประโยชน์นะครับจังหวะนี้ได้ได้จังหวะทีเดินก็หมุนมาครับ นะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อครับนำเรือมานำเรือมากดแบบนี้ก็ไม่เป็นไร หมุนมาขึ้นไปครับ <coughs> คู่ต่อสู้ก็หมุนเหมือนกันหมุนก็ไปครับมาขึ้นไปยืนมาซ้อนซ่อนรักนะครับ นั่นแน่ไม่ยอมให้เรือเราอยู่ก็จับกินไม้อีก คู่ต่อสู้ผูกม้า ม้าก็ผูกกันอยู่แล้วนะครับ ถ้างั้นเราต้อง หมุนม้าอีกไหมหมุนม้าครับ เอาม้าไปยืนสูงทั้งสองตัวนะครับคู่ต่อสู้ไม่ยอมให้เรือเราอยู่ก็กดอีกครับ นะครับใช้เรือให้เป็นประโยชน์ครับ ใช้เรือเยี่ยง ใช้ให้เต็มที่นะครับขยับมาจับกินเบี้ยแล้วกัน จับเบี้ยไว้ก่อนนะครับ เพื่อในอนาคตเรา ระเบิดดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ นะครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด คะแนนครับท่านประสิทธิ์นะครับ จังหวะนี้ก็เอามายกขึ้นไปโคนมาไล่ไล่ไล่แล้วก็จับไปจับโคนอีกนะครับ รถไฟฟ้าช่วงเช้านี่ครับ วิ่งบ่อยมากนะครับก็เสียงก็อาจจะ ก่อกวนบ้างนะครับ คู่ต่อสู้ถอยโคนไปแล้วนะครับ ถอยโคนไปแล้วก็ เอาไงดี ระเบิดเบี้ยไปเลยไหมระเบิดเบี้ยขึ้นไปนะครับ เมื่อตัวหมากเราพร้อมแล้วนะครับอยู่สูงนะครับ อยู่แถวสามหมดเลยนะครับ ตัวหมาก ด้านหลังนะครับกองหนุนนะครับ คู่ต่อสู้อยู่แถวสองก็กินกันครับ ดึงโคนขึ้นมาก็ไหลเม็ดขึ้นไป คู่ต่อสู้ จะทำยังไงต่อครับในตำแหน่งนี้ นะครับ เม็ดมาต่อกินครับ กินแล้วก็ จังหวะนี้ไม่ใช่ม้ากินใช่ไหม ใช้เบี้ยกิน เรามีเบี้ยเชงเง้อหงายนะครับ แต่เราไม่ต้องการให้คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นมายืนนะครับ ลองก่อกวนหน่อยไหมเอาเรือไปจับโคนเล่นๆ นะครับ พยายามก่อกวนบ้านข้างนะครับ ผู้เล่นทางบ้านท่านนี้จะทำอย่างไรต่อนะครับ มาลุ้นมาดูกันนะครับ แล้วไก่เก้าฟ้าจะบุกยังไงครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ทีแรกนะครับที่เบี้ย <coughs> เบี้ยตรงกลางจุด center นี่ตรงกันนะครับชนกันสองตัวนะครับ ใครกินก่อนก็จะเสียเปรียบนะครับตอนนี้เราได้แท่นหมากแล้วครับ จังหวะต่อไปเรากดดันเบี้ยครับ <coughs> กดดันเบี้ย นะครับเพื่อไม่ต้องการให้ม้าเข้ามายืนแท่นนะครับ เลยต้องใช้ขุนมายืนแทนนะครับ ยืนแทนจังหวะนี้ก็ได้โอกาสครับ โยนโคนขึ้นไปถ้าโคนต่อสู้นะ โคนคู่ต่อสู้กินขึ้นมาก็จะโดนสะบัดม้ากินรุกคาดกินเรือนะครับ ก็จะเสียเรือไปอีกหนึ่งตัวนะครับ คู่ต่อสู้เห็นครับเลยถอยโคนมานะครับถอยโคนมา support โคนอีกหนึ่งตัว เอาม้ารุกไปก่อนไหม รุกแล้วก็ปักโคนกินเรือกินม้า รุก สะบัดม้าไปครับปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ แล้วก็ยอมเสียสองไปเลยครับโคนเบี้ยแลกเรือนะครับคู่ต่อสู้กินมาอย่างไว ตำแหน่งนี้อยู่ตากดของเรานะครับ ถอยม้ากลับมาครับนะครับเดี๋ยวจะสะบัดม้าไปกินเบี้ย ทางด้านหลัง คู่ต่อสู้หลายคนมาจะปักเบี้ยมารุกเหรอ เอาม้ารุกต่อม้าไปก่อน นะครับ แล้วก็เอาเบี้ยกินขึ้นไป ทำให้โคนคู่ต่อสู้นะครับก็ เดินได้ตรงๆอย่างเดียวครับยกม้ามากันเรานะครับของสีขาวนะครับ ก็รู้ว่าม้าเราจะไปนะครับ ถ้างั้น เดินม้าไม่ได้ก็เดินโคนไปก่อนครับ ดันโคนขึ้นไปนะครับจังหวะดีๆก็จะหมุนมา สู่แนวรบคู่ต่อสู้ผูกโคนโคนผูกเบี้ย จังหวะนี้ อืม ไปครับ เรือออกเลยแล้วกัน ถ้าคู่ต่อสู้ดันเบี้ยมารุกก็ขยับมาทางซ้ายหนึ่งทีขุนนั่งแท่นนะครับ คู่ต่อสู้ขยับขุน ขยับขุนก็กดอีกเหมือนเดิมครับนะครับ เรือตัวนี้ใช้งานได้คุ้มค่ามากนะครับ ในการก่อกวนนะครับ ถอยโคนมากัน จังหวะนี้ก็ได้มารุกปักเข้าไปมายืนแท่นครับ รุกอีกหนึ่งดอกนะครับ รุกแล้วเดี๋ยวเราจะกินนะครับ พยายามแลกตัวหมากครับ กินเบี้ยนะครับ รุกก่อนครับ ดูขุนว่าไปทางไหนครับ ขุนขึ้นมาเข้าทางครับ มีตำแหน่งนะครับ สะบัดม้านะครับ ลุกคาดกินนะครับ ต้องดูคู่ต่อสู้ก่อนครับ ว่าจะกินตอบกับเราหรือเปล่าครับนำโคนกินแลกไปนะครับ ก็จะเป็นสรุปตัวหมากก็เป็นเรืออ้า แบบนี้ก็หิรัญม้วนแผ่นดินครับ สะบัดม้ากลับมารุกปักเข้าไปหนึ่งดอก และกินโคนเพื่อนฟรีอีกแล้วนะครับ ก็ม้ากินควบเข้าไป โคนมีปัญหาโคนถอย ถอยถอยก็เรือสะบัดไป ลากเรือไปกินเบี้ยทางด้านปีกขวานะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ก็เหนียวแน่นพอสมควรครับ นำม้ามาแบบนี้ก็ลากเรือมาจับกินโคนก่อนนะครับ ให้โคนเหลิงไปก่อนครับ ดันตรงขึ้นมาเอาโอเคนำม้ามานั่งแท่นครับนะครับ มายืนแท่นให้เรียบร้อยนะครับ โคนของสีขาวตอนนี้ถลำไปแล้วครับ แบบนี้แบบนี้ก็นำเรือไปจับกินม้าอีก <coughs> เอาขุนมาติดก็ม้ากินเบี้ยสะบัดม้ากินเบี้ยรุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับอ่ะคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ หมากรุกไทยไก่ก้าฟ้านะครับ เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันเยอะๆนะครับ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ